สวัสดีครับ อยู่กับพงษ์แล้วก็ SUUNTO Race S ครับ ปีที่แล้วพงษ์รีวิว SUUNTO Race ไปแล้วนะ ก็เป็นตัวท็อปที่ออกมาใหม่ของ SUUNTO ครับ ปีนี้ออก SUUNTO Race S มาก็มีความมินิมอลลงมานะ มินิมอลในเรื่องของขนาด แล้วก็สเปคมีการปรับลดลงมานิดเดียวนะครับ เรียกว่าประสบการณ์การใช้งานไม่แตกต่างกันเลยนะ ก็วันนี้พงษ์อาจจะไม่ได้เล่าในเทอมของการแบบว่า เฮ้ยฟีเจอร์เป็นยังไง แบบโอ้โหออกกำลังกายเป็นยังไง เพราะว่ามันมีความใกล้เคียงกับ SUUNTO Race แบบแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้มาคุยกันด้วยอารมณ์ล้วนๆดีกว่าว่า SUUNTO Race S เนี่ยพงใช้แล้วประสบการณ์เป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มกันง่ายๆก่อน อย่างแรกที่เราจะเห็นว่ามันแตกต่างจาก SUUNTO Race ก็คือ ขนาดหน้าปัดที่มันเล็กลงมาเหลือ สี่สิบห้า มิลจาก สี่สิบเก้า มิลนะครับ หน้าจอยังเป็น โอ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นสีสันสดใส ตัว ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ยังลื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นกังวลว่าหน้าจอเนี่ยจะไม่สวยจะไม่ลื่น โอเค อันเนี้ยอยากให้ลองตัดสินใจดูใหม่นะครับ ไปลองเล่นดูก่อนก็ได้ มันให้ความลื่นให้ความสวยมากๆแล้วนะ ทีนี้มาพูดถึงความต่างบ้างดีกว่าครับ หลังจากที่ใช้ สี่สิบเก้า มิลกับ สี่สิบห้า มิลแล้วรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างนะ ก็ง่ายๆเลยครับ พอหน้าปัดมันเล็กลงนะ ก็บอกตรงๆว่าเหมาะกับข้อมือพงมากกว่านะ ปกติเนี่ยพงจะใส่ตัวนาฬิกาเนี่ยไซส์หน้าปัดอยู่สัก สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม มิลนะครับ แต่ว่าพอเป็น สี่สิบห้า มิลเนี่ยหลายๆยี่ห้อทำมาแล้วมันจะใหญ่ล้นข้อมือของพง แต่ว่า SUUNTO ก็คือ SUUNTO อ่ะออกแบบเก่งแบบชนะเลิศนะครับ ตั้งแต่ สี่สิบเก้า ละเอาสายเนี่ยไปซ่อนๆอยู่ด้านหลังทำให้เวลาใส่เนี่ยสายมันไม่ค่อยป่องที่จะแบบล้นข้อมือพงออกมานะครับตัว SUUNTO Race S เนี่ยก็ยังทำได้ดีครับ สายไม่ป่องนะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่ล้นข้อมืออันเล็กๆน้อยๆของพงนะครับ ทำให้โอเคพงใส่แล้วรู้สึกว่า comfort มากขึ้น แต่ว่า สำหรับคนที่รู้สึกว่าอ่ะอยากจะลอง สี่สิบเก้า กับ สี่สิบห้า เทียบกันเป็นยังไงเนี่ย ก็อยากแนะนำให้ไปลองหาเทียบดูก่อนนะ เพราะว่า สี่สิบเก้า มิลบางคนก็ชอบอะคือต้องบอกงี้ก่อน ตอนนี้พงใช้ สี่สิบเก้า มิลอะแล้วพอพงเปลี่ยนไปลองกับยี่ห้ออื่นที่หน้าจอมันไม่ถึง สี่สิบเก้า อะพงรู้สึกเลยว่าการดูครั้งแรกอะมันอึดอัดมาก เพราะว่าตัวหนังสือมันจะเบียดเบียดอยู่ในหน้าจอที่เป็นแบบเล็กๆอะนะครับ มันก็เลยรู้สึกอึดอัดหน่อย แต่ว่า สี่สิบเก้า มิลกับ สี่สิบห้า มิลอันเนี้ยพงไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างกันในเรื่องของความอึดอัดเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามาดูดีไซน์ของ Watch Face หรือว่าการวางตัวหนังสือการวาง ยู ไอ ของเขาต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ยังเน้น space ที่เหลือเยอะๆอยู่ในทุกๆ part เลยครับทำให้เวลาเรามองอะไรเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดเหมือนเดิมนะ แล้วทีนี้จุดที่เปลี่ยนไปอีกจุดหนึ่งก็คือตัวสายเนาะ สายนาฬิกาเนี้ยเป็นสายที่พงรู้สึกว่าเออมันมันไม่เห็นในยี่ห้ออื่น หรือมันมีอาจจะมีนะพงไม่แน่ใจก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่พงเคยจับเคยใช้เคยรีวิวมาเนี่ยสายนาฬิกานี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเท่ที่สุดอะก็คือ มันเป็นสายที่มันไล่สีเนาะคือตรงเนี้ยเป็นสีส้มนะครับตรงนี้สีม่วงนะก็คือหลายคนอาจจะบอกว่าสีมันแบบอืมดูไม่ค่อย formal ไหมก็คือถ้าใครชอบสี formal มันมีสีขาวสีเทาสีดำให้เลือกซื้อนะครับถ้าเกิดชอบสีสดใสถ้าจำไม่ผิดนอกจากสีส้มก็มีสีฟ้านะครับแล้วก็อาจจะมีอีกสีหนึ่งผมจำไม่ได้เนาะแต่เอาเป็นว่ามันมีทั้งแบบสีแบบเรียบๆนะครับแล้วก็มีสีที่แบบอ่าดูมีสีสันแบบนี้ซึ่ง เป็นตัวแรกเลยที่ผมเห็นสีมันเกิดการไล่ออกมาแบบนี้นะครับทั้งส้มทั้งม่วงเนาะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการเล่นเป็นระดับ layer ทรี ดี ด้วยนะถ้าเกิดว่าเรามองลงไปเนี่ยคำว่า Suunto ที่เขียนอยู่ตรงสายตรงเนี้ยมันจะลึกลงไปอยู่ใน layer ด้านล่างนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นลายๆอ่ะนะอยู่ด้านบนลอยๆขึ้นมาจากตัว Suunto อีกทีหนึ่งก็รู้สึกดีครับรู้สึกดีที่แบบอ่ะมันมีการออกแบบมีการดีไซน์ใหม่เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสายของตัว Race ธรรมดาเนี่ยรูที่เอาไว้ใส่ตัวเข็มหรือกระดุมเนี่ยมันจะมีสามแถบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Race S เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีแค่หนึ่งแถบแล้วก็วัสดุแตกต่างกันความหนาแตกต่างกันครับของ Race S เนี่ยก็คือตัวขนาดสายมันอาจจะไม่ได้หนาเนาะแล้วตัวสายก็บางกว่าของตัว Race เพราะว่าขนาดกับน้ำหนักมันเล็กกว่ามันเบากว่านะครับตัวสายก็ไม่ได้ต้องการแบบความหนาแน่นให้มันพยุงสำหรับน้ำหนักเยอะขนาดนั้นเขาก็เลยดีไซน์ให้มันมินิมอลลงได้ครับแล้วก็อืมนี่อันนี้นะครับด้านหลังเขามีการวางจัดเรียงเซ็นเซอร์ใหม่นะถ้าเกิดว่าเราลองเอาไปเทียบกับตัว Race หรือตัวรุ่นอื่นๆของ Suunto ที่เคยทำมาเขามีการจัดเรียงเซ็นเซอร์ใหม่ครับแน่นอนว่าพอเขาย่อขนาดหน้าจอลงมานะครับมีการเปลี่ยนวงจรด้านในเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้มันก็ต้องแบบอ่าจัดเรียงหรือว่าจัดวางนิดๆหน่อยๆให้มันเกิดความใช้งานสะดวกแล้วก็ยังได้ใช้พื้นที่ด้านในให้มันเต็มที่ขึ้นครับซึ่งทำให้สิ่งที่มันตามออกมาเนี่ยมันก็ประหยัดแบตประหยัดพลังงานนะครับคือต้องบอกว่า หน้าจอเล็กลงนะครับแต่ว่าหน้าจอยังมีคุณสมบัติต่างๆเท่าเดิมเลยนะครับการกินพลังงานมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่แต่ว่าขนาดแบตมันลดลงเยอะเนาะเพราะฉะนั้น เขาก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้มันดีครับผลที่ออกมาได้เนาะพงใส่แบบอ่ะพงใส่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับออกกำลังกายถ้าตีแล้วพงออกตอนนี้พงออกได้อาทิตย์ละสองวันวันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะตีไปว่า อาทิตย์หนึ่งพงออกกำลังกายห้าชั่วโมงแล้วกันนะครับก็พงใช้แบตเตอรี่เนี่ยได้ประมาณ ห้าถึงหก วันนะคือจริงๆมันอาจจะลากไปเจ็ดได้แต่มันอาจจะเสียวๆวันที่เจ็ดไงผมก็เลยโอเคหยุดไว้ที่วันที่ห้าหรือวันที่หกแล้วก็ชาร์จเรียบร้อยนะครับซึ่งมันก็ตรงกับที่เขาเคลมเนาะคือทาง Suunto เนี่ยเขาเคลมว่าตัว Race S เนี่ยนะครับใช้แบตเตอรี่ได้เจ็ดวันถ้าเกิดเราออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเปิดพวก heart rate เปิดการ track ทุกอย่างครบเลยมีแค่ จี พี เอส ที่ไม่ได้ใช้เพราะว่า ใช้ตีแบดกับใช้ว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูตัวสีของหน้าปัดเนาะคือถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ดูแบบว่าอ่ะที่พงถ่ายตัวที่พงใส่เนี่ยพงใส่หน้าปัดสีดำล้วนเลย คือตัวที่พงใส่เนี่ยพอมันเป็นสีดำเนาะแล้วมันต่างจาก Race ที่มันเป็นไทเทเนียมสีแบบเงินเงินสีไทเทเนียมนะครับ ก็รู้สึกว่าเออพอมันดำแบบดำทั้งหมดเลยอะเราไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่เวลาที่เราใส่มันอยู่นะครับ แล้วก็ด้วยการที่ um always on display เนี่ยพงเปิดเป็นแค่ half wake ก็คือตัวเนี่ยตัวเวลาเนี่ยมันจะขึ้นมามืดๆหน่อยนะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ถ้าเกิดผมกดอีกทีนึงปุ๊บ อันนี้มันจะ wake เป็น full นะ มันจะเห็นชัดนะครับ มันจะทำงานขึ้นมาเต็มที่เต็มระบบนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเปิดไว้ให้ half อะตอนที่มัน sleep และแสดง always on display มันก็จะมืดๆลงมาแบบนี้เนาะ เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับ ซึ่งไอสิ่งตรงนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออเรา concentrate กับการใช้ชีวิตได้ง่าย เราไม่ต้องมาแบบสะดุดตากับอะไรที่มันมีความเด่นออกมาจากข้อมือของเราครับ ผมรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเราอยากให้มันดูแบบกลมกลืนไปกับการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไป ไม่ต้องมานั่งดูตัวเลขบ่อยๆ ไม่ต้องมานั่งกดบ่อยๆ ไม่ต้องมานั่งเช็ค noti บ่อยๆ เออ การเลือกหน้าปัดสีดำเนี่ยเป็นอะไรที่ ดูดีมากๆเนาะ แล้วก็ตัววัสดุตัวเรือนเนี่ยของตัว Race S ในเว็บเขาบอกว่ามันเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Race เนี่ยมันจะมีไทเทเนียมให้เลือกเนาะ ซึ่งตอนพงรีวิวเนี่ยก็เป็นไทเทเนียมนะครับ แน่นอนว่าไทเทเนียมเนี่ยหลายคนตอนนี้ก็อาจจะ hype หรืออาจจะชื่นชอบหน่อยนะครับด้วยความเป็นไทเทเนียม คุณสมบัติหลาย ๆ อย่างมันดีครับ แต่สแตนเลสไม่ได้แย่นะสแตนเลสก็เป็นคุณสมบัติที่ดีหลาย ๆ อย่างที่ไทเทเนียมมันมีเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเกิดถามพงว่าพงรู้สึกยังไงพงก็คงต้องบอกว่าโอเคแหละว่ากระแสไทเทเนียมมันมาแรง แต่ถ้าถามตัวพงเนี่ยพงรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกัน มันไม่ได้สำคัญถึงขนาดว่าเออเราจะต้องเลือกเป็นอันไหนเนาะ เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องไทเทเนียม เรื่องสแตนเลสพงตัดทิ้งเนาะ เราเลือกสีที่เราชอบ อันนี้พงรู้สึกว่ามันเป็นการเลือกซื้อที่เหมาะสมมากกว่าที่จะมาเลือกวัสดุอะไรเงี้ยของตัว Race S นะครับ ก็ถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้ไทเทเนียมมาก็คือไม่ต้องไปซีเรียสนะ มันโอเคแล้วล่ะนะ แต่ว่าตัวกระจกนะครับ กระจกอันนี้ของตัว Race เนี่ยมันเป็น sapphire แต่ว่าอันนี้มันเป็น Gorilla Glass ถามพงว่าพงรู้สึกไหม คือแน่นอนอ่ะพอเราอ่านสเปคเราจะรู้สึกว่าเราอยากได้ sapphire แต่ถ้าเกิดถามว่า Gorilla เนี่ยโอเคไหมก็โอเคอ่ะคือพงไม่ได้เอาไปใช้แบบว่าสมบุกสมบันเข้าป่ามีการกระแทกนู่นกระแทกนี่บ่อยๆ พงเล่นกีฬาแบบอ่ะว่ายน้ำ อ่ะมีวิ่งบ้างนานๆที เข้ายิมนานๆที ตีแบดบ่อยๆ มันไม่ค่อยจะแบบมีเหตุการณ์ให้เราต้องมาแบบโอ้เดี๋ยวกระแทกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวเป็นรอยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า Gorilla Glass มันมันก็ดีแล้วนะสำหรับการใช้ชีวิตสำหรับไลฟ์สไตล์ของพงเนี่ยมันก็เหมาะแล้วมันก็เพียงพอแล้ว ก็คงจะไม่ได้ require ว่าเออต้องเป็น sapphire แต่ถ้าเกิดว่า Suunto ใส่มาให้ดีไหมก็ดี แต่ไม่ใส่ให้มาก็โอเคนะครับใช้ได้แล้วก็ใช้ดีด้วย แล้วก็เรื่องฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยคงจะต้องบอกว่ามันแทบไม่ได้ต่างจากตัว Suunto Race เลยเนาะคือแน่นอนครับ Memory มีให้ สามสิบสอง กิก แต่ว่ามันก็เอาไว้ใช้ใส่พวก map ที่เป็น offline map อะไรเงี้ยหรือใส่พวกแบบ เป็นแอปต่างๆที่อ่ะบางคนต้องการใช้พิเศษก็ไปโหลดมาลงได้ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่ามันใส่ตัวเพลงเข้าไปได้ไหมใส่ไม่ได้ครับ ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างกับการฟังเพลงก็คือใช้ตัวเนี้ยในการควบคุมเพลงต่างๆนะครับ ก็ไม่สามารถแบบว่าลง Spotify โหลด Spotify มาลงอ่าหมายถึงโหลดเพลงมาลงแล้วก็ใช้แบบออฟไลน์ไม่มีมือถือ อันนี้ทำไม่ได้ แต่ว่าใช้เป็นรีโมทใช้เป็นตัวควบคุมตัวโทรศัพท์มือถือของเรา อันนี้ทำได้ครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อัปเดตมาแล้วพงชอบมากนะอ่ะเดี๋ยวพงพาไปดูครับ นี่คือถ้าเกิดดู Watch Face ของพงเนี่ยมันจะมีนี่แบตเตอรี่เนาะกับเป็นวันที่เนาะถ้าเกิดว่าเป็นตัว Race เนี่ยตอนที่มันยังไม่อัปเดตเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถจะไปเปลี่ยนตรงนั้นได้ครับ แต่ว่า Race S อันเนี้ยกับเฟิร์มแวร์ล่าสุดเนี่ยมาแล้วนะ โอเคพงลองเข้า Setting นะครับ เข้าไปที่ Custom เนาะแล้วก็เข้าไป Complication นี่เพื่อนๆดูกลับหัวนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวพงให้กล้องกลับหัวให้นะครับอ่าอันนี้เราจะเห็นว่ามันมีสองฝั่งเนาะเราแตะเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาเลือกได้ว่าเราอยากจะได้เป็นอะไร อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคราวที่แล้วเนี่ยพงยังไม่ happy กับจุดนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าคราวนี้พง happy แล้วเพราะว่าหลักๆที่ผมต้องการบนหน้าจอเนี่ยก็คือตัวแบตเตอรี่กับตัววันที่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราเลื่อนลงมาอาจจะเจอแค่นี้แต่ถ้าเลื่อนขึ้นไปมันก็มีอีกนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราสามารถมาเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ข้อมูลอะไรมาอยู่บนจอหรือว่ามาอยู่ที่ Watch Face ของเราครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัว Watch Face เนี่ยมันก็มีให้เลือกหลาย ๆ แบบเนาะแล้วก็เป็นแบบที่ minimal minimal ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเนาะคือ Watch Face เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีเนี่ยเปลี่ยนสีได้เยอะแยะเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยน Watch Face อ่ะมาดูหน้าตา Watch Face กันหน่อยเนาะอ่ะอันนี้เป็นการเลือกมาเนาะถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนอ่ะเราก็ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะเราก็จะเห็นว่า Watch Face เนี่ยค่อนข้างมินิมอลนะครับ ไม่ได้แบบฉูดฉาดอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันเป็นดีไซน์ที่เจ๋งมากๆอ่ะอันเนี้ยมีข้อมูลอยู่ สาม อัน ไปดูตัว complication กันว่า ตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยน complication อะไรได้บ้างอ่ะนี่เปลี่ยนได้ สาม อันเลยนะครับ เออ เอาซิคราวนี้ทำมาดีไว้ในเรื่องนี้นะอ่าไม่ขี้เหร่ละนะ เพราะว่าถ้าเป็น Smart Watch เนี่ยมันควรจะเปลี่ยนพวก complication ตรงนี้ได้เนาะเออ ดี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  เดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับไปอันเดิมก่อน โอเค อ่ะ เช็ค complication โอเค ยังเหมือนเดิมเนาะ แปลว่าต่อให้เราเนี่ยเปลี่ยน Watch Face ไปแล้วเปลี่ยน Watch Face กลับมาอันเก่าเนี่ย พวก complication หรือพวกข้อมูลที่เราอยากให้โชว์ มันยังเป็นอันเดิมอยู่นะ ไม่ต้องไปเซตใหม่ อันนี้ดีมากๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยใช้แล้ว happy นะ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่ผมอยากได้อะแล้วมันเป็นสองเรื่องที่ยังติดอยู่จากคราวที่แล้วเนี่ย อย่างแรกคือสายชาร์จที่มันยังไม่เป็น ยู เอส บี ซี อันนี้แอบแบบแอบงอนเล็กๆอ่ะ คือ ยู เอส บี ซี ได้ไหม นะแม้ว่าจะมาจากแบบแถบสแกนแล้วนะก็คือเป็นนาฬิกาของฟินแลนด์ใช่ไหมเราก็อยากจะให้เขาเป็น ยู เอส บี ซี เนาะมันก็แบบอ่าเราจะได้ใช้แบบว่า ยู เอส บี ซี ทุกๆอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยก็ตรงนี้นิดนึงนะแล้วก็อยากให้มีแบบ sleep mode อะเนาะคือแม้ว่าเราจะเปิด do not disturb ได้นะครับและหน้าจอมันจะแค่แบบ wake มาเบาๆแค่เนี้ยนะเราก็แทบมองไม่เห็นตอนกลางคืนก็ไม่ได้กวนสายตาแต่ถ้ามันมี sleep mode จริงๆอะแล้วเปลี่ยนพวกข้อมูลตรงเนี้ยให้มันเป็นสีแดงอะมันจะแบบว่าไม่กระแทกลูกตาเราอะไรเงี้ยหรือแม้ว่าเราจะเปิดไม่อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นสีแดงแล้วมันมืดลงอ่ะมันกระแทกลูกตาเราน้อยกว่าเดิมไงมันก็เหมาะกับการที่จะดูตอนกลางคืนเผื่อเผื่อตื่นมาแล้วดูเผื่อตื่นขึ้นมาแล้วต้องมาแบบอ่ะเข้าห้องน้ำหรืออยากจะเช็คว่ากี่โมงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบอ่ะเป็นสีแดงสบายตานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากให้ Suunto เนี่ยเขาทำนะคือตอนเนี้ยเขายังไม่ได้ทำแต่อยากให้ทำมากๆนะครับ กราบเลยกราบจริงๆนะทำเถอะนะมันจะได้เป็นแบบอ่ะเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอชแล้วก็แบบเน้นเรื่องสุขภาพเวลาที่เรานอนไปด้วยจริงๆแล้วก็อันที่ชอบมากๆเวลาที่เรา nap นะครับไม่ว่าจะ nap ตอนที่หลังตื่นแล้วหรือไป nap กลางวันเนี่ยมันจะมานับรวมเวลาการนอนแล้วก็ดูในแอปได้เลยนะว่าโอเคตรงเนี้ยเวลานอนตรงเนี้ยมีการ nap แล้วก็เขียนแยกให้ด้วย sleep เท่านี้ nap เท่านี้นะครับแล้วก็นับเวลารวมกันให้ในตัวแอปเลยคือบางรุ่นบางยี่ห้อทำไม่ได้แต่ว่าของ Suunto Race กับ Race S ทำได้ครับอันนี้ชอบมากๆนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่แบบอ่ะคือพงรู้แหละว่ากลางคืนเดี๋ยวนี้บางคืนพงนอนไม่ค่อยพอเราก็อยากจะมา nap กลางวันเพิ่มแม้ว่ามันจะไม่ได้สู้กับการหลับยาวๆแต่อย่างน้อยๆมันได้หลับเพิ่มมันก็ดีกว่าไม่ได้หลับเพิ่มนะครับมันก็ดูแลสุขภาพได้มากขึ้นแล้วมันก็ track record ของเราได้มากขึ้นได้ดีขึ้นก็ถือว่าถ้าทำได้ก็เป็นเรื่องดีแล้วอันนี้ทำได้ครับก็เลยแบบว่าโอเคค่อนข้างปลื้มกับการที่มันทำได้แบบนี้นะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่านอกจากจะ customize ตัวแบบ Watch Face เมื่อกี้นะครับปรับพวกข้อมูลที่เราอยากจะโชว์แล้วเนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายตัว Metrics ต่างๆเนี่ยเราสามารถ customize ได้ว่าอยากให้โชว์อันไหนขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ลองเล่นนะอันนี้บอกตรงๆเลยว่าแบบอ่ะนิสัยไม่ดีอ่ะก็คือมันชินกับของเก่าที่เขาให้มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากดูแค่ heart rate จริงๆนะเวลาที่เราออกกำลังกายเงี้ยคือผมค่อนข้าง serious กับ heart rate เนาะเพราะว่าผมออกกำลังกายแบบ HIIT ไงใช่ไหมคือตีแบดเนี่ยมันเป็น cardio แล้วมันแบบมี dynamic ขึ้นลงตลอดอะไรเงี้ยผมก็เลยค่อนข้างกับ serious heart rate แล้วมันโชว์มาเป็นแบบอันหลักอยู่แล้วอ่ะผมก็เลยไม่ได้ลองเล่นเนาะก็เอามาแจ้งเป็นข้อมูลไว้ก่อนว่าอ่ะมันทำได้แต่ผมไม่ได้ลองทำให้ดูก็ในส่วนนี้อาจจะยังไม่ได้เล่านะครับอาจจะต้องไปดูรีวิวของคนอื่นประกอบนะว่ามันปรับอะไรยังไงได้บ้างนะครับก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะที่พงแบบขอโทษทุกคนจริงๆที่อ่ะไม่ได้เล่าไม่ได้ทำการบ้านมาใส่ในรีวิวนี้ครับในรีวิวนี้ไม่ได้พูดอะไรมากนะถ้าเกิดเทียบกับราคา หนึ่ง หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะ ก็คือ หมื่นสี่พัน นั่นแหละนะ ถามผมว่ารู้สึกยังไง ผมรู้สึกว่า มันเป็นนาฬิกาที่โอเคนะครับ ก็แค่อย่างเดียวแหละ ถ้าเกิดในราคาเนี้ยที่แบบอยากได้มากสุดๆ ถ้าอยากได้เลือกได้อย่างหนึ่งอยากให้เขาปรับปรุงอะไรก็คืออยากให้มี sleep mode แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นรู้สึกว่าโอเคละมินิมอลใช้ในชีวิตประจำวันสบายนะครับ ถ้าเกิดพงเปลี่ยนสายเป็นสีดำพงใส่สูท ออกไปข้างนอก ไปงานต่างๆที่เป็นงานทางการมากๆ ผมรู้สึกว่าไม่เคอะเขินอะเพราะว่าสวยมินิมอลแล้วก็ดูแพงด้วยนะ ดูแบบดูดีเลยอะนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นนาฬิกาที่ผมคิดว่ามันคงความเป็นมินิมอลในตัวของพงเองได้เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครต้องการความเรียบง่ายของชีวิตนะ แบบว่าไม่ได้เน้นความฉูดฉาดแล้วเน้นความมินิมอลความดีไซน์สวยๆเนี่ยผมว่า Suunto เนี่ยอันเนี้ยสุดยอดละ ยังไงก็จบรีวิวสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะ อาจจะพูดยาวไปหน่อย แล้วก็ยังไงฝากติดตามวิดีโอต่อๆไปด้วยครับ ยังไงไว้เจอกัน สวัสดีครับ